นี่แหละส่วนน้ำดับไฟไม่ค่อยมีใครส่งเสริมกันมีน้ำซ้ำยังเหยียบย่ำทำลายด้วยนะว่าทุกวันนี้ลองไปพูดที่ไหนลองดูพูดดูสินะว่าสำเร็จมากสำเร็จผลในนี้นะสำเร็จพระโสดาสกิทาคานาคาลหันนี้เพราะกองทัพที่เหลือมันจะลุ่มตีทันทีเลยมันไม่ยอมรับว่าให้มีให้มีแต่มันเท่านั้นครองโลกว่างั้นเลย ความโลภก,ก็คือมันความโรกรธคือมันราคาตันหาทุกสิ่งทุกอย่างคือมันคือมันเท่านั้นของโลกเรื่องธรรมะที่จะแทรกขึ้นมานี้มันปัดหมดนะเวลานี้พูดแล้วเราสลดใจนะเนี่ยมรคนิพพานออกไม่ได้นะเวลานี้ถูกกิเลสตีหมดตีหมดพูดถึงเรื่องมากเรื่องผลไม่ยอมเชื่อนะเนี่ยนาขนาดไหนมนุษย์เราเวลานี้นาขนาดนั้นนะแล้วพูดแล้วเราสดลังเว้นนี่นะ พราะเราพูดอย่างอาถรรพ์เนี่ยเราเห็นจริงๆจา้ามีในหัวใจจะแต่เกิดมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่น้องตะบัวก,ก็ไม่เคยเห็นเราก็บอกเราไม่เคยเห็นเวลาปฏิบัติอตถรรมนี่ไปอยู่ในปา่าเราก็เคยมาแสดงพี่น้องทั้งหลายสร้างฟังไปอยู่ในภูเขาตั้งหน้าตั้งตาจะไปชำรากิเลสคับเวลาเข้าไปอยู่ในภูเขาตั้งหน้าจะฟัดกิเลสกิเลสฟัดเราหงายเลยหงายเลย เนี่ยเวลากิเลสมันหนาในหัวใจดวงเดียวกันนี่นะเอาหัวใจดวงนี้ออกมากลางเนี่ยเวลากิเลสมันหนาหนาขนาดนาั้นนะเราตั้งอกตั้งใจจะฟาดกิเลสมันแหลกในหัวใจของเราไม่ให้มีเหลือแต่เวลานั้นกิเลสมันมีกําลังมากสิมีแต่ความตั้งใจเฉยเวลาขึ้นไปฟาดกันนี่โอ๊ยกิเลสมันเหมือนเสือตัวหนึ่งเราสู้เสือด้วยกปั้นสู้ไม่ได้สิสู้ทีไรงายลงงายลง นั่งน้ำตาล่วงอยู่บนผูเขาแล้วไม่ลืมนะนี่แหละเวลากิเลสมันหนาในหัวใจของเราเองแหละทั้งทังที่จะฟัดกันเต็มเหนียวมันไปแล้วมีแต่มันฟัดเราหงายหงายสู้มันไม่ได้นั่งน้ำตาล่วงเลยถึงขนาดต้องขอภัยนะถึงขนาดกูมึงเชยะนะเครียดแช่นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานนะเครียดแช่นนกกิเลสถึงขนาดที่ว่าเฮ้อมึงเอากูขนาดนี้เ,เหลือนนู่นนะมันอุทานในใจนะ คือมันเชียดแช่น้ำตาล่วงสู้มันไม่ได้ตั้งสติพับล้มผอยล้มผอยไม่มีอยู่ได้เลยนะอำนาจกระแสวิริยะมันรุนแรงปัดทีเดียวขาดสะบ้นขาดสะบ้นสติไม่ทราบเป็นยังไงปัญญาไม่ทราบเป็นยังไงที่แก้กินเลยมือกิเลสฟาดเอาแหลกแล้วน้ำตาล่วงบนภูเขาเนี่ยเวลามันหนาฟังให้ดีนะตั้งใจขนาดไหนเมื่อเราล้วนายเราไม่พอนี่สู้มันไม่ได้ว่ะ เอาเอาอีกกลับเข้าไปหาครูบาอาจารย์ก็ลว้มูมมั่นเลานี่แหละอป็นที่อบรมฝึกซ้อมเทนมวยฟัดกับิเลสบางท่านเถอะเราเข้าไปหาท่านได้พอสมควรแล้วมาสู้อีกสู้มาได้กลับไปอีกเอาอีกมาสู้อีกสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยฟัดกันไปฟัดกันมามันก็มีแพ้เห็นไหที่กิเลส ฮ่ามันสัตว์มัน,มนหงายมันกันงั้ามึงก็มีท้องกันกันกบกูเลยนี่มีแต่กูหงายท้องให้มึงดูนะมึงมึงมีท้องห้หงายกูดูร่วงหรือวันนี้วะโว้ยยิ่งใจใจใหญ่นะทีนี้ฟาดใหญ่เลยนี่แหละพูดถึงเรื่องจิตดวงนี้นะเวลามันมืดมืดอย่างนั้นนะ <c oughs> มันไม่ได้มองเห็นอย่างนะี่ละมันมันมืดแปดทิศแปดด้านนีแหละฟัดเอา,เอา,เอาที่นี่เมื่อเราไม่มี ไม่มีถอยสู้ไปถอยมันก็ต้องมีวันชนะการชกมวยมันก็มีคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆชำนาญขึ้นเรื่อยคล่องตัวไปเรื่อยการฟาดกีลตมันการแพ้มันก็เป็นครูหนึ่งชนะก็เป็นครูหนึ่งนั่นก็เป็นอุบายแต่และอย่างละอย่างขึ้นขึ้นมาจากนั้นก็มีกําลังม,มีกําลังสมาธิไม่เคยมีเห็นแล้วที่นี่อ่า สงบแนว่วแนว่ยหอเป็นสมาธิเป็นอย่างนี้เหลือนั่นเห็นที่ใจนะไม่ได้เห็นที่ตำรานะตำราเป็นชื่อของสมาธิต่างนาเวลาเราเป็นเป็นข้นที่ใจเพราะกิเลสอยู่ที่ใจนี่ฟาด้าไปสมาธิขั้นใดขั้นใด,นใดที่แน่นหนาะมันคงประจักประจักประจักเรื่อยในหัวใจของเราเนี่ยจากนั้นก็ก้าค้นสู่ปัญญาปัญญาแก้กิเลสที่แต่ก่อนมีแต่กิเลสฟาดเราว่าเราต่อไปเราฟาดกิเลสหนักเข้าหนักเข้าก็ กิเลสหงายกิเลสหงายหงายนั่นเห็นไหมนี่แหละใจดวงนี้นะเวลามันมีกําลังมันมีอย่างนั้นนะถึงขนาดที่ว่ากิเลสแยบออกมาไม่ได้เลยนะเพราะเพราะเหตุไรเพราะทําเมื่อมีกําลังแล้วนะมันเหมือนกันกับกิเลสที่มีกําลังมันจะทํางานเพื่อกิเลสอย่างเดียวโดยอัตโนมัติของมัน จะคิดจะแยบออกไปในอะไรๆเป็นกิเลสทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นนี่เรียกว่าเป็นอัตโนมัติของการสร้างวัตจักรของกิเลสในหัวใจเราแต่นี่พอทํามีกําลังแล้วเฉพาว่าอย่างนี้คือปัญญาสติก็รวดเร็วปัญญาก็แก้วกล้าทีนี้ฟ้ากิเลสนี้แบบอัตโนมัติเหมือนทันไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนนะไม่มีอิเดียบท กิเลสกับธรรมนีฟ่ฟาดกันตลอดเลยนี่เรียกว่าอัตโนมัติแล้วที่นี่ถึงขั้นอัตโนมัติแล้วม่ต้องพูดถึงเรื่องความเพียนต้องรั้งเอาไว้มันจะเลยเถิดเวลามันทำหมุนหมุนอย่างนั้นนะเมื่อได้กำลังแล้วหมุนติวต้วติ้วติ้วเลยนะกิเลสนี่พัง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 หมุนตลอดนี่เรียกว่าอัตโนมัติของธรรม แต่ก่อนกิเลสเป็นอนารมัติสร้างวัฏจักรบนหัวใจเราทีนี่เป็นธรรมจักรแล้วจิตของเราเป็นธรรมจกักรสติปัญญาเป็นธรรมจักรฟาดกิเลสขาดสะบ้นขาดสะบ้นเป็นอวัมณ์เหมือนกันเมื่อถึงขั้นนี้แล้วเรื่องอรขออภัยนะพระนิพพานเหมือนก็อยู่ชั่วเอื้อมนะไม่มีคำว่าถอยไอ้ที่ว่าจะจะแพ้กิเลสไม่มีเลยนีแจะ อยากคบจากเห็นกิเลสให้มันขาดสับั้นเดียวนี้ให้รู้เดียวนี้เห็นเดียวนี้เอาเท่านั้นนหะหมุนติวติวนี่ละขั้นของจิตจิตดวงเดียวนี่แหละเมื่อได้รับการอบรมศึกษาบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลามันจะมีความก้องแคล้วแก้วกล้าไปอย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายก็ทิตนิกิเลสโผล่มาไม่ได้นะเนี่ยอำนาจของสติปัญญาเป็นอัตโนมัติแล้วนี่หมุนติว ที่อยู่เพื่อฆ่ากิาเลสายเดียวทีนี้กิเลสทันั่นน่ะเมืม่อเทียบแล้วนะเหมือนกับเชื้อไฟเชื้อหยาบไฟก็แสดงเปลวหนักขึ้นหนักขึ้นเชื้อปานกลางไฟก็แสดงเปลวปานกลางเชื้อละเอียดไฟก็แสดงละเอียดเชื้อเชื้อไฟละเอียดเท่าไหร่ขนาดไหนไฟก็ละเอียดไปตามกันนี่กิเลสเวลามันหยาบนะ ฟาดกันนี่เหมือนกับฟาดินถล่มมันเอากันอย่างรุนแรงนี่เหมือนกัอไฟได้วยเชื่อเชื่อที่หยาบหยาัน้นต่อจากนั้นเชื่อชนิดน,นั้นมันถูกเผาไหม้ไปเลยแล้วด้วยอํานาจของสติปัญญากิเลดประเภทนั้นค่อยดับลงลงขั้นกลางมีเผาขั้นกลางลงไปแล้วสติปัญญาขั้นกลางคล่องแคล่วแต่ไม่รุนแรงเพราะเชื่อไฟมันไม่รุนแรง ไฟก็ไม่รุแนแรงต้องเข้าถึงขัง้นเชื่อเชื่อทีละเอียดลงไปรืเอียดลงไปไฟก็ตามเผาเรื่อยไปอา้ามันจะเชื่อไฟนี้มันจะมีกว้างแคบขนาดไหนก็ตามนะไฟจะลุกลามไปหมดอันนี้กเหมวนกันกิเลสมันจะมีกว้างแคบขนาดไหนไฟคือตับปธร,รรมนี่มันจะเผาของมันไปเรื่อยแก้กิเลสขาดสะบันบ้นขาดสะบัน้นหรือว่าเผากิเลสไปเรื่อยจ้องกระทั่งกิเลสละเอียดสุด ไฟคือแต่ประทนี้ก็ละเอียดสุดชึงงราบตามกันไปหมดตามไปหมดจนกระทั่งม้วนเสื่อไม่มีอะไรเหลือเลยเรียกว่าเชือ่อคือกิเลสนี้หมดแล้วถูกทำคือมหาสติมหาปัญญาเผา,าเกลี้ยงแล้วพอกิเลสพังกัหมดแล้วจ้าเลยสิเห็นไหมนี่ละฟังสินะ ถึงจะโคตรแท้เราจะเกิดมาเราก็ไม่เคยเห็นมืดเราก็เคยมืดก็บอกชัดๆอย่างนี้เวลามันมืดก็บอกเวลาสู้กิเลสไม่ได้น้ําตาลล่วงเราก็บอกเนี่ยเอาเหตุเอาผลจากตัวเองมาเล่าให้พี่น้องต่้งหลายฟังตามหลักความจริงของศาสดาที่สอนไว้นืมไม่ได้เอาของหลอกลวงมาสอนนี่เวลาถึงขั้นที่ว่ากิเลสพังหมดแล้วนี่จ้ามันอีครอบโลกธาตุข้ามรูนี่นะมันครอบโลกธาตุแต่พูดให้ใครฟังไม่ได้ พราะมันไม่เป็นฐานะที่จะพูดพูดอะไรก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรเหมือนแล้วมันเลยไปหมดทุกอย่างแล้วแล้วพูดถึงเรื่องความละเอียดอ่อไม่มีอะไรเทียบแล้วคือเหล่านี้จะละเอียดขนาดไหนมันกำบวงสมมุติอันนั้นเลยสมมุติไปหมดแล้วพูดไม่ได้นี่แหละทำพระพุทธเจ้าหัวใจดวงนี้แหละที่นี้เวลาเจ้ามาแล้วครอบหมดโลกธทาเจ้าครอบเลยไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้า เพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันพอพางึ้นมานี่กระเทือนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลยฮั่นไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีมีมากมีนอ้อยเพียงไรอันนี้กระเทือนขึ้นถึงกันหมดฮั่นเป็นอย่างนั้นนะนี่ล่ะพระพุทธเจ้ามีมากมีน้อยมันจึงประกาศในหัวใจดวงนี้ออกกระจายกันหมดเลยนี่ใจดวงนี้ล่ะใจพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยเวลาธาตุขันผ่านไปแล้วนะ เวลามีชีวิตอยู่ก็เรียกพู้ยายัสลูจิตนี้ก็อยู่ในร่างนี่แหละจิตบริสุทธิ์เนี่ยเป็นธรรมธาตุแต่มีขันเป็นสมุติแฝงอยู่พอขันนี่พังไปแล้วเป็นธรมรมธาตุล้วนๆจิตที่บริสุทธิ์นี้เป็นธรมรมธาตุล้วนๆจิตของพระเจ้าทั้งหลายเป็นธรมรมธาตุล้วนๆครอบโลกธาตุไม่ต้องไปถามใครเห็นชัดนี่แหละที่ว่าทำดีอยู่คือครอบโลกธาตุล้วนแล้วตั้งแต่ กิจของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยกี่พระอ,องค์เนี่ยออกเป็นอันเดียวกันเป็น,เป,นเป็นธรรมธาตุอย่างเดียวกันหมดจะเรียกว่านี้พ่านนิพานแยกจากนิพานไปก็คือธรรมธาตุก็ได้วันนี้ผ่านก็ได้พูดให้เราเห็นนะชัดๆก็คือว่าเป็นธรรมธาตุครอบโลกธาตุในแดนสมมุินี้ครอบหมดเป็นธรรมธาตุนี่เอาที่ว่าเราลึกถึงท่านว่าทำนีอยู่ทำอยู่คือธรรมธาตุอันนี้เอง ผู้ปฏิบัติตนไปเข้าไปก็เหมือนกับเราสร้างบาร,รมีออกไปมากๆเหมือนสายทางของน้ําที่ไหลลงไปไหลลงไปเข้าไปหามาหาสมุทรทะเลหลวงแล้วเรียกว่าแม่น้ํมหาสมุทรเท่านั้นจะเรียกว่าแม่น้ําสายนั้นสายนี้ไม่ได้เพราะมันเข้ารวมตัวแล้วนี่จิตของท่านผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเมื่อเข้าถึงจุดนั้นแล้วเป็นมหาสมุทรทะเลหลวงแห่งธรรมเรียกว่าธรรมธาตุนั่นเป็นไร นี่แหละความจริงนี่ทอดอมาให้พี่น้องทั้งหลายฟังเราสอนโลกเราไม่ได้สอนเล่นๆนี่นะเราสอนอย่างความกล้าหา,าญจันรชัยมากทีเดียวอแล้วไม่เคยสร้โลกทานสามแดนโลกธาตุนี้เราข้ามหมุนไปหมดแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความละเอียดไม่มีใครข้ามได้จิตดวงนี้ว่างเราเองเราก็ข้ามไม่ได้นะแต่กล้าที่จะนํามาพูดพี่น้องทั้งหลายเพื่อเป็นสักขีพยานให้มีกําลังใจปฏิบัติบาบุญนรกสวรรค์ภพโลก,โลกอย่าไปถามว่างั้นเลยให้เชื่อบุรีเจ้า ให้พยายามละกันนะอะมันมีใครเป็นเอกยิ่งกว่าพุริเจ้าล่ะทรงรู้แจ้งของจริงเราตัวเท่าหนูล่ะหาามสงสัยไม่ได้นะว่าบาบุญนโกสวรรค์กราบลาบเลยอ๋ออย่างนี้หรือท่านท่านเท่านัานานน้นละ่ะกระเทือนถึงกันหมดเลยนี่เรื่องทมพระเจ้าศาสนาพระเจ้าเวลานี้กําลังกิเลสมันขึ้นเหยียบย่าทําลายมันเหยียบย่าทําลายให้เป็นขี้มูลาขี้มาแห้งไปแล้วนะ ให้เป็นตุกตาไปแล้วนะเวลานี้ทําเป็นตุกตาทีาเ่เหลืกกา,าลังเป็นทองทั้งแท่งทอง,ท,ง,ท,ง,ท,งทั้งแท่งใครก็ต่างคนต่างเสษฉันปั้นยอ,อขึ้นมาแล้วเขาตัวเองเขาโลกนั่นแหละแต่มันไม่เห็นโทษนะทำนี่ขึ้นไม่ได้นเวลานี้ที่เหลือมันกําลังส่งเสริมตัวของมันนะส่งเสริมตัวของมันคือมันส่งเสริมในหัวใจเราหัวใจท่านทุกคนและให้เห็นว่าทำไม่มีคุณค่าอะไรไม่สำคัญไม่สำคัญยิ่งกว่าทีา่เรล นี่เรียกพิเดนตมันกาลังเสกสรรตัวเองขึ้นเป็นทองทั้งแท่งทองแท่งมีคุณค่ามีราคาหมดถ้าเรื่องของกิเดนต์แสดงออกนะเรื่องเขาทำแสดงออกมาได้นะกิเดสเหยียบบังทีในหัวใจของเราแต่ละคนละคนให้ดูตัวนี้นะเนี่ยท่านศาสนาเสื่อมันเฉลีอยที่หัวใจเราศาสนาอง่นอื่นมาสอนโลกทำทั้งแท่งทั้งแท่งเทรานั้นมันถือว่าเป็นขี้หมูขี้หมาไปหมดแล้วเวลา ต่อไปนี่พวกเราทั้งหลายไปวัดจะไปไม่ได้นะทูกิเลสมันหัวเราะเยอะเย้ยนะเพราะมันมีกําลังมากเห็นเราเดินไปวัดนี่น,น,นี่เขากําลังจะไปวัดนี่เขาจะไปสวรค์นิพพฟ้านนะให้ไปเกาะทายผ้าไปเกาะเสือ้อเกาะผ้าเขาบ้างนะเขาพูดพวกกองทัพกิเลสตมันพูดเยอะเย้ยถามถามไปนะต่อไปนี้ คนจะไปรัตวานต้องระบบซ่อนๆนะเพราะที่เหลม็มันหนาแน่นมากมันตมแตีอย่างที่ทุกวันนี้แหละผู้ถึงองมากเรื่องผลตะวันนี่ผ่านผู้สําเร็จมากผลนี่ผ่านนี่พูดไม่ได้นะเวลานี้นะที่เลสมันต้มตีแล้วให้ดูออนี่เราเปิดชัดเ็มที่เพราะ,ะเราจึงกล้าพูดว่าที่เลสตัวไหนเก่งให้มาว่างั้นเลยเวลานี้เราทรงทำกาแทนี้เข้ารกชาตแล้วในหัวใจของเรา ที่เด็กตัวไหนมาท้าทายบอกว่าท่านนี้ไม่มีแล้วจะฟาดปากมันมันหงายไปหมดทั้งโคตทั้งแสบหน่เราเป็นผู้ส่งไว้ทําเนี่ยยาถ้ามาจากหงายลงทะเลยามานะว่าง้ท่านยังสงวนโคตแสบอ,อยู่ยาพาคโคตแสบมาหลวงตาจะฟาดปากหงายเลยกล้าขนาดนั้นนะเพราะฉะน้ึงประกาศต้องให้พี่น้องหลายทราบว่าธรรมของจึงพระเจ้านี้ล้นโลกล้อนองสารนาวอ่อยาไปเชื่อที่เลยนะ นี่เราตัวเราออกยันเลยเพราะเราจงไม่เคยสรุปธานในด้สามแด่นโลกทธาตุนี้แล้วกล้าขนาดนั้นนะถ้าพูดถึงเรื่องกล้าแต่เราธรรมชาติแล้วกล้าก็ไม่มีกลัวก็ไม่มีเมื่อมันมีสมมุติอย่างนี้เราต้องบอกว่ากล้าขึ้นมาใช่ไหมเพราะเวลาเรากลัวแล้วก็กลัวมันพอแล้วนนะเวลามันกล้าไม่ให้พูดได้หรอก็ต้องพูดบ้างสินี่แหะมันขนาดนั้นนะไปที่ไหนดังที่พูดจากที่นี้แล พูดกับลูกที่ลูกหาเขาว่าแังแช่ที่นั่นที่นี่ไห้ละราฟิง่งอะไรร่างเขาก็พูดจำทำไมภาษาของเขาเนี่ยเราก็เฮ้ว่าไงพูดก็หยอกลูก,ลกเสษยดนี่มันใช่ว่าขึ้นไปบนเวทีขึ้นบนเวท,นนเทีแล้วไม่ใช่เป็นตัวสัน่นเหมือนหมูกับแมวเหรืออะไว่า,ววางนะี่นะโอ้ยไม่เห็นสั่นเลยว่าม่กล้าหาญนะ่ะ แต่เราอยากพูดอีกแบบหนึ่งว่าสั่นที่มันจะตีหวนนัวกิเลสขนัดใจเท่านั้นเนยให้เราสั่นกลัวกิเลสไม่มีไม่จะสั่นจะกลัวไม่จะฟาดกิเลสให้สมใจเท่านั้นเองกิเลสมันอยู่หวัวใจคนใช่ไหมเราจะฟาดกิเลสมันมันสั่นอย่างนั้นต่างหากนมัน,นไม่ได้สั่นกลัวนรือเ่ามันสั่นจะไม่ได้ฟาดกิเลสให้สมใจม <c oughs> มเท่านั้นเองเข้าใจไหมล่ะมันเป็นจริงจริงเนี่ยจะพูดว่างไง มันจะทุกข์ท่านอะไรในสามเดือนโลกระชานการแนะนาสั่งสอนคนแนะนำสั่งอนนสงอนเพื่อประโยชน์ควรจะออกหนักเบามากนอก้อยเพียงไรเราจะออกตามระยะระยะที่ผู้รับประโยชน์จะได้มากนอก้อยอย่างไรเข้า้วเกิดประโยชน์แล้วสแสดงปัญหาอะไรมันก็เหมือนไม่มีเหมือนไม่มีถ้าถึงขั้นที่ควรจะทุ่มฝ้าดินเส่ิมไม่ต้องบอกมีเคลียร์มีตอนจะออกทันทีเลยขางทันทีเลย,เลยแล้วยังบอกกับบรรดาลูกศิษย์ว่า อันเทียมเทศเท่านั้นก็ฟังเสียงฮือฮาฮือฮากันเฉยประาชนเก็ดแล้วเบิดลงเท่านั้นก็เป็นบ้านแล้วนี่ก่อนนี้เกียรยิตนลงจะเป็นยังไงว่าคือมันยังไม่ลงอยูย่เชียรยตนเข้าใจไหมล่ะอืมมันถึงขั้นจะลงนี่เกียรยิตรนลูกหนึ่งมันราคาเท่าไหร่เอาเทียบดิราคามัน,น,นกีน่ล้านมีเชียรยตนลูกนึงแล้วโยวนลงแต่ละลูกนั้นผลประโยชน์คุ้มค่ากาันไหมทำมาประเภทที่มีเกียรยิตนที่จะลงคุ้มค่ากันไหม ต่างหากนะฮะอืถ้าควรจะลงแล้วไม่ต้องบอกย่ามขาดเลยทันทีถ้าไม่ควรลงดึงออกก็ไม่ออกอืมเข้าใจเหรอเอาละพอไปวก็เลิ่มก,กันได้เลยเอาใหญ่แล้วแันนี้เอาใหญ่แล้วเล,เลเริ่มก,กันแล้ว